สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องแหม่มพามาดูศาลนะคะ มาใหม่อีกแล้วนะคะสำหรับทรงนี้นะคะเรียกว่าทรงเรือนไทยไม้หนานะคะ ซึ่งไม้เนี่ยก็คือหนาจริงๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูตามฉลุลายตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าหนาจริงๆนะคะ อันนี้เป็นไม้สักทองนะคะ เป็นไม้สักทองเกรดลงเลื่อยนะคะ เราจะพูดย้ำกันหลายๆคลิปว่าเป็นไม้สักทองที่เป็นเกรดลงเลื่อย ซึ่งถ้าเป็นไม้สักประเภทที่มีอีกแบบหนึ่งพวกที่เป็นไม้ออปอันนั้นก็คือจะกระพี้เยอะ แล้วก็มันจะส่งผลให้ผุเร็วนะคะ การเลือกศาลเนี่ยมันก็ต้องมีเทคนิคในการเลือกนะคะสำหรับเรือนไทยไม้หนาทรงนี้นะคะ มีขนาดนะคะ ขนาดเราดูที่ขนาดรอบเรือนก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ ขนาดรอบเรือนตรงนี้นะคะ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 88 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความลึกนะคะ ความลึกตรงนี้นะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 125 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตัวเรือนในส่วนนี้นะคะ จะแยกท่อนกับเสานะคะ เสานี้เป็นไม้เต็งเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ซึ่งมีขนาดตรงนี้3 คูณ 3 นิ้วก็จะมีด้วยกัน6ขานะคะ แล้วก็ขนาดภายในนะคะ ภายในหมายถึงว่าตรงตัวเรือนด้านในเนี่ยก็จะมีการยกระดับเป็น2ขั้นแบบนี้นะคะสำหรับตรงในสุดตรงนี้นะคะ ที่ เป็นพื้นที่สำหรับตั้งองค์เทพนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีขนาดหน้ากว้าง 38 นะคะ และลึกข้างในเนี่ย 32 เซนติเมตรแล้วก็สูงไปจนถึงแค่ตรงที่นิ้วชี้ไปนะคะ ตรงนี้นะคะ47 เซนติเมตรนะคะ ก็คือองค์ที่เรานำมาตั้งข้างในเนี่ยต้องสัมพันธ์กับพื้นที่วางตรงนี้ด้วยนะคะ สำหรับเรือนนี้นะคะ เพิ่งมาใหม่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ของร้านบ้านปัญญานี่คือเน้นว่าเป็นไม้สักเกรดโลงเลื่อย แล้วก็ ใช้สีสำหรับงานภายนอกของ TOA Woodstain นะคะ ซึ่งเราก็จะทาหลายเที่ยว แล้วก่อนส่งงานเราก็ต้องทาเพิ่มให้อีกนะคะ เพราะว่างานของเรานี่เน้นความสวยงามแล้วก็คงทนนะคะ อันนี้นะคะจะมีหน้าต่างคือเปิดได้สองบานอย่างนี้เลยค่ะ ท่านใดที่ต้องการศาลที่ทนแล้วก็มีความละเอียดค่อนข้างสูงนะคะ ก็มาดูที่ร้าน บ้านปัญญาได้นะคะ ร้านเนี่ยอยู่ติดถนนนครอินทร์นะคะ นี่อันนี้ก็เป็น ลูกกรงรอบเรือนที่เป็นแนวใหม่เหมือนกันค่ะนะคะ จะเป็นแบบโค้งทำให้ได้ ได้อีกอารมณ์หนึ่งนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเราแพนให้ดูตรงด้านข้างอีกทีหนึ่งนะคะ จะมี หน้าต่างซึ่งก็เปิดได้ทั้งสองอันเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเป็นลักษณะของการเลียนแบบบ้านใน เรือนไทยในสมัยโบราณนะคะ สำหรับร้านบ้านปัญญานี่ก็เปิดทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ไม่เว้นนะคะ ตั้งแต่8โมงเช้าจนถึง8โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นนะคะ นี่นะคะเวลาเราตั้งองค์ด้านในนี่นะคะ ก็ ถ้าองค์เล็กก็สามารถเสริมได้ด้วยเป็นตั่งหรือเป็นอะไรแบบนี้นะคะ ก่อนจากกันไปก็ ขอให้ทุกท่านนะคะ ร่ำรวยนะคะ ในช่วงสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ยังไงก็ต้องอดทนกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ